มาออกแล้ว ขณะนี้เจ้าเมฆลาเป็นตัวนำคู่กับมิสเตอร์คุงผ่านเงินเป็นตัวที่สามถัดไป เป็นภูสิงห์ ที่โค้งป้ายสาม เจ้าเมฆลายังเป็นตัวนำมิสเตอร์คุงเป็นตัวที่สอง ภูสิงห์ที่สาม ที่โค้งป้ายสิวทางตรงเจ้าเมฆลาเป็นตัวนำภูสิงห์ผ่านมาเป็นตัวที่สองมิสเตอร์คงเป็นตัวที่สามถัดไปเป็นยอดจอนี่ เจ้าเมฆลายังเป็นตัวนำเจ้าเมฆลาเป็นตัวนำภูสิงห์เป็นตัวที่สองเจ้าเมฆลายังเป็นตัวนำมิสเตอร์คุงเป็นตัวที่สอง เจ้าเมฆลาเป็นตัวนำโชคชัยตัวที่สอง ผลการแข่งในเที่ยวที่ 8 เจ้าเมฆลาหมายเลข3ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง 0.59.45 วินาที โชคชัยวงศ์หมายเลข4ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง 0.59.92 วินาที แชมป์ข้ามหมายเลข2ชนะที่ 3 เวลาวิ่ง1นาที 0.44 วินาที เจ้าเมฆลาหมายเลข3ชนะที่ 1 เวลาวิ่ง 0.59.45 วินาที โชคชัยวงศ์หมายเลข4ชนะที่ 2 เวลาวิ่ง 0.59.92 วินาทีแชมป์มอค่าหมายเลข2ชนะที่ 3 เวลาวิ่ง1นาที 0.44 วินาทีครับ